และนี่คือความรู้สึกเวลาที่คุณดูหนังสยองขวัญ เฮ้ยมีคนเขาบอกมาว่าหนังเรื่องนี้โคตรน่ากลัวนะเว้ย โอ้ยน่ากลัวจังเลยยังไม่ทันได้ดูเนี่ยขนลุกไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ย
What made you come all the way here today?
Um,
อืมดูไปดูมาก็น่าสนใจดีนะ
Lily, if you can hear me, please talk to me.
สมองสมองไปหมดแล้วมั้ง โอ้ยโผล่มาแล้วอู้น่ากลัวจังเลยฉันจะตามหลอนเธอนะอู้เออคืนนี้นายเสร็จฉันแน่ <laughs> โอ้ย เฮ้ยไม่มีไร เขามีหลอนขึ้นมาบ้างอะนะตกใจวอมๆอ่ะ อือหือรู้สึกแอร์เริ่มฉ่ำเริ่มเริ่มหนาวแล้ว เฮ้ย มึงจะกรีดทำไมเนี่ย เฮ้ยไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่อย่าไปทางนั้นอย่า เออ เฮ้ยน่ากลัวจังเลยกอดกูไว้ โอ้ยจบแล้วอะโถเอ้ยไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลยงั้นงั้นแหละผีก็ไม่สมจริงขนาดนั้นเลยเฮ้ยจำได้ป่ะตอนนั้นที่ไอ้ผีมันพูดว่าอะไรนะโคตรฮาเลยว่ะ โอ้ฉันจะมาฆ่านายนะคืนนี้นายไม่รอดแน่
เออใช่ใช่ใช่ฉากนั้นโคตรฮาเลยว่ะมันพูดอะไรอย่างนั้นวะ
เฮ้ยว่าไงพวก